ค่ะเอ่อเรียนท่านโฆษกกับคุณหมอนะคะเอ่อมีกรณีที่สื่อมวลชนฝากถามมากรณีของเอ่อคุณมะตูมมหาดีเจนะคะที่ติดเชื้อโควิดนะคะว่าช่วงเอ่อ กรุงเทพเอ่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขาบอกว่าสัญญาณการที่คุณกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ เป็นการบ่งบอกไหมคะว่าในกทมมันมีการแพร่กระจายเชื้อในวงกว้างขึ้นแล้วก็เราอาจจะ ทางกทมจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรบ้างมีการสุ่มตรวจหรือว่าสอบสวนโรคไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ สำหรับการระบาดในพื้นที่กทมนะครับถ้าถ้าดูดูลักษณะภาพรวมนะฮะก็จะเห็นว่ากทมนี้ก็จะเป็นเป็นจุดที่ เป็นการระบาดต่อเนื่องมาจากพื้นที่อื่นนะครับผมนะฮะอย่างช่วงแรกก็ระบาดต่อเนื่องมาจากพื้นที่สมุทรสาครกรณีของตลาดกุ้งนะครับหลังจากนั้นก็ ระบาดต่อเนื่องมาจากกรณีของ ระยองชลบุรีต่างๆนะครับแล้วก็มีของของพื้นที่กทมเองก็จะมีของสถานบันเทิงนะครับผมนะฮะซึ่งก็จะเห็นว่า ด้วยด้วยด้วย บริบทพื้นที่ของเมืองหลวงนะฮะทำให้คนเคลื่อนย้ายเยอะนะครับดังนั้นการการระบาดเนี่ยจึงจึงสามารถพบได้ประปรายในในพื้นที่ทั่วไปนะครับผมนะฮะ ถามว่าเป็นการระบาดในวงกว้างหรือเปล่านะครับจากจากการที่ดูข้อมูลการระบาดในภาพรวมก็ยังไม่พบลักษณะที่เป็นการระบาดใหญ่เป็นวงกว้างนะครับแต่ว่าก็ต้องต้องนำเรียนว่าอาจจะมีการรายงานประปรายพบผู้ป่วย ประเป็นประปรายเป็นกลุ่มก้อนเล็กๆบ้างนะครับผมแต่ว่าถ้าลักษณะการระบาดเป็นขนาดใหญ่อย่างเช่นกรณีที่การระบาดของสถานบันเทิงหรือกรณีของสมุทรสาครตอนนี้เรายังไม่พบกรณีแบบนั้นครับผมครับ
ในนี้นะคะก็บอกว่าการสืบสวนสอบสวนโรคของกทมเนี่ยค่ะคือได้ข้อมูลค่อนข้างล่าช้ากว่าที่ไทม์ไลน์จะออกค่ะจะมีเป็นไปได้ไหมคะที่จะสามารถปรับกระบวนการหรือลดเวลาทำให้ประชาชนเนี่ยค่ะได้รับทราบเร็วขึ้นนะคะ
อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตอบนะครับในประเด็นเรื่องไทม์ไลน์ก็ต้องยืนยันว่าทางกรุงเทพมหานครเรามีนโยบายที่ชัดเจนว่าเราจะทำไทม์ไลน์ให้ได้ทุกราย ซึ่งหลายๆจังหวัดเนี่ยพอผู้ป่วยเยอะแล้วก็หยุดการทำไทม์ไลน์เพราะว่าด้วยกระบวนการสอบสวนโรคนะฮะมันค่อนข้างจะใช้เวลานานอย่างสมมุติว่าเราเจอผู้ป่วยหนึ่งรายเนี่ยบางทีอาจจะคิดว่าเราไปถามแล้วก็เผยแพร่ได้เลยเพราะว่าบางทีทั้งการถามเนี่ยฮะมันต้องมีกระบวนการรักษาก่อนเข้าโรงพยาบาลก่อนอย่างแรกคือต้องรักษาผู้ป่วยก่อนพอพร้อมที่จะให้ข้อมูลถ้าเกิดอาการไม่หนักเราก็จะต้องถามถามเสร็จแล้วต้องไปยืนยันกับสถานที่อีกว่ามีการไปจริงไหมดังนั้นนี่คือกระบวนการไทม์ไลน์แต่กทมยืนยันครับว่าเราเนี่ยทำให้เร็วที่สุดและเราจะยืนยันว่าเราจะทำต่อไปซึ่งถ้าเกิดดูจังหวัดทุกจังหวัดในกรุงเทพในประเทศไทยเนี่ยฮะเราเป็นจังหวัดที่ทำไทม์ไลน์ได้เยอะที่สุดและก็เราก็ยังทำต่อเนื่องได้มากที่สุดด้วยครับ ยืนยันว่าจะทำเต็มที่ครับ